ตอนนี้ นะ เสียงบุญตาฟังมันดาเก้าเว้าหันเข้าใส่ลูกใจโกง เนี่ย อุปมาได้สาธุยกเหตุผลขึ้นมาอ้างเนี่ยให้บุญตาบำเพ็ญสร้างภาวนาบวชอีกไหม โอ้ยฟังแม่เบาดอกมาใส่คิดเห็นใจยังมากล้นสงสารเจ้าแม่เผาคุณ เนี่ยโอ้ยน้อแม่ขันหากบุญบ่พร้อมอยากกินอ้อมเหลือแกงเนี่ยลูกบ่แหน่งแทงใจสิบวชเรียนเพื่อเพียรข้ามเนี่ยนักเก่าเบากระสัวสนองบุญคุณของท่านเนี่ยเวเดโนบวชถือเพศพวมาจันสูงพระเหลืองอารามเจ้าไว้ถือมันแก่นพระธรรม เนี่ย ให้ทองมานองนั่นเป็นผู้คำมันเวียกให้นาสวนอย่าเล่ลวนไปไหลทางอย่าปล่อยวางมันดาเจ้า เนี่ยทองมาเอ้ยเมาน้ำไก่สิเริ่มเท่า ละเมาน้ำตนสิลืมแก่ ลงคำเมียสิลืมแม่คำโบราณเพิ่นเก้าแจ้งจริงแค่พอเถือกลาย เนี่ยสำหรับทั้งไฟอายสิขอบวชเป็นสงฆ์สิเป็นองค์พระสัมมาศาสดาพอหลุดพ้นเนี่ยบ่กังวลนำทั้งบ้านอันจิตกันทุกทุกอย่างน้องต้องเป็นผู้สร้างงานทั้งหัวว่าให้สวน เนี่ยแม่เอ้ยแม่จังว่าทุกสิ่งล้วนในสุดซื่นสำลันจิตเด้อแม่เด้ออย่าได้ลำพันจิตเก่ามองมโนหอน เนี่ยอย่าอาทรในควนกุมเกือไฟสุมยังจุดเจ ลูกสิเป็นผู้เสียว่าทางขึ้นสู่สวรรค์ เนี่ยขอให้คุณแม่นั้นจงสดชื่นสำราญใจท่อแม่เอ้ยแนวในใดมันดาเกียรติใครประสงค์สิตรงเป้า เนี่ยลูกสิเป็นผู้เสียตรงเป้าลูกเสียวใจเจ้ามันดาให้แต่งตามผ้าตาไว้ละเด้อแม่บริขันผ้าเพิ่นใจตามวินัยเพิ่นบอกกล่าวศาสตร์เสียหมอนให้แม่เฝ้าหาชาวบ้านในซอยมื นเนี่ยแนวเฮ็ดเป็นบ่ต้องซื้อให้จัดแจงแต่งเอาเด้อแม่เด้อไม่หูเข่าเอาท้อเฮ็ดผ้าคลุมจีวรยอมเนี่ยเทียนตัวพร้อมบูชาไว้ คุณพระไตรดอกสามหน่วยอุทิศทานเพื่อแผ่ส่วนกุศลให้พ่อด้วยจึงยอมเข้าดอกบวชสูง เนี่ย จางว่าฝ่า เอ้ยน้อโอ้โอ้โอ้ยจางว่าฝ่าห้องโป่งสันขวาทรงเป็นบัดชื่นไปเป้าเตือนกวางปัดช้าไม่ใส่งานในวันเสาร์ลาเสียงบุญตายินดีเข้า ทำความเพียรให้หูสอง บ่ได้เดินผิดคองเหมือนทองมาผู้น้องลูกใส่ลาวแต่ใจ ละทั้งคุมเนียและคุมไต้กะไหลลังเข้ามาหุ้มบอกเปิ้นมาเฮ็ดบุญและซอยงานละงมกองเนี่ยหมอบุญตาบวชแทนน้องเนี่ยเดินตามของพระองค์เก้า โอ้ยแม่จะได้อูเอา ลูกตกลงบวชให้แล้ว มารดาแก้ว ให้แต่งตามนั้นละเด้อ แม่พาคุณ